ชิ้นส่วนพืชอโกนิมา แอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สารละลายคลอร็อกความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์
อาหารสูตร เอ็ม เอส ที่เติม บี เอ ความเข้มข้น สอง มิลลิกรัม อุปกรณ์ในตู้ปลอดเชื้อนะคะ ได้แก่ มีดผ่าตัด ปากคีบ ตะเกียงแอลกอฮอล์ กระดาษปลอดเชื้อค่ะ ก่อนเริ่มปฏิบัติงานนะคะ เราจะเปิด ยู วี ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นล้างมือให้สะอาด และฉีดทำความสะอาดบริเวณตู้และอุปกรณ์ก่อนเข้าตู้ค่ะ ต่อมานะคะนำชิ้นส่วนไปล้างน้ำสะอาดค่ะ และตัดเป็นท่อนยาวประมาณ สี่ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนำชิ้นส่วนแช่แอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาให้เปลี่ยนเขย่าในคลอร็อกความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาให้เปลี่ยนมาเขย่าในคลอร็อกความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาอีก สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วให้ล้างด้วยน้ำนึ่งฆ่าเชื้อ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้า นาที จากนั้นซับให้แห้งบนกระดาษที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว หลังจากนั้นตัดกิ่งบริเวณตาของต้นอโกนิมาเป็นรูปลิ่ม แล้วนำมาวางเรียงบนอาหารโดยกดชิ้นส่วนให้จมบนอาหารเล็กน้อยค่ะ เมื่อใส่ชิ้นส่วนครบแล้วให้ทำความสะอาดตู้ให้เรียบร้อย และนำขวดเลี้ยงเนื้อเยื่อไปเพาะเลี้ยงในอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เพาะเลี้ยงโดยให้แสง สิบหก ชั่วโมงต่อวันค่ะ
วิธีการทำอาหารสูตร เอ็ม เอส ทรี สารที่ใช้คือ หนึ่ง สต็อกที่หนึ่ง สต็อกที่สอง สต็อกที่สาม และสต็อกที่สี่นะคะ หลังจากนั้นเรานำสต็อกที่หนึ่งมาตวงให้ได้ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตวงให้ปริมาณครบ ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้ว ให้นำไปเติมใส่ในบีกเกอร์ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ โดยในบีกเกอร์นั้นจะมีน้ำกลั่นอยู่ในนั้นประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นก็จะดูดสต็อกที่สอง ปริมาณ ห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในบีกเกอร์ ทำแบบนี้เช่นเดียวกันกับสต็อกที่สาม และสต็อกที่สี่นะคะ โดยปริมาณที่ใช้จะเท่ากันค่ะ โดยใช้ปริมาณ ห้า มิลลิลิตร และต่อไปจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้นะคะ หนึ่ง อาก้าค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ โดยเราจะทำการชั่งน้ำตาล สามสิบ กรัมนะคะ โดยจะใช้เครื่องชั่งแบบไม่ละเอียดในการวัดค่านะคะ หลังจากนั้นจะทำการตวงเอก้า แปด กรัมนะคะ โดยเครื่องชั่งแบบละเอียดค่ะ จากที่เราทำการชั่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างเสร็จแล้วนะคะ ให้เติมน้ำตาล สามสิบ กรัมลงในบีกเกอร์ค่ะ และทำการคนให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้ว ให้เรานำอาหารมาปรับปริมาตรให้เป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ โดยในการปรับปริมาตรนั้น ให้เรานำน้ำกลั่นปริมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร มาเติมและปรับปริมาตรให้ครบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร
หลังจากการปรับปริมาตรครบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้ว ให้เรานำมาปรับค่า พี เอช ให้อยู่ระหว่าง ห้าจุดหก ถึง ห้าจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการทำอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร เอ็ม เอส ทรี ค่ะ
หลังจากที่เราปรับค่า พี เอช เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำอาหารที่อยู่ในบีกเกอร์มาเทใส่ในหม้อนะคะ
หลังจากที่เราได้ทำการเทใส่ในหม้อหมดแล้วนะคะ เราจะนำอาก้าจำนวน แปด กรัม มาใส่ลงไป และทำการต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุดคน ทำการต้มไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าอาก้านั้นจะมีสีใสและละลายตัวดีค่ะ
หลังจากที่เราได้